รบกวนปรึกษานิดนึงมีการเข้าใจผิดกันใหญ่หลวงเลย
ดีแล้วเข้าใจผิดอย่าให้เข้าใจถูกเลยว่า
ก็ ผมได้ยินข่าวว่าอาจารย์จะถอนตัว
ถอนเลยไม่จะถอน
ผมก็เลยมาเคลียร์ว่ามันเกิดเหตุเกิดจากอะไร
โอเค ไม่มีอะไรก็บอกว่าผมไม่ร่วมด้วย
ครับเพราะ
ถ้าเมื่อพีทีบีพฤติกรรมอย่างนั้นผมบอกแล้วไง ก็ผมบอกแล้วถ้าเกิดมีบุคคลสองกลุ่มนั้นมาค้ำผมไม่ยุ่งด้วย
ไม่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมปรึกษาดูว่ามันจะมีเรื่องของระเบียบการไม่ชัดเจนว่าผมไปเก็บสมาชิก
ใช่คุณมีมาอยู่ในนี้หรือเปล่า ไอของ G4 มา6 ปีละ600นี่มีเปล่า
นั้นมันเป็นสมาชิกข้างนอก
เอาเถอะ
ไม่เกี่ยวกับเด็กนี้
โอเค
ฮะ
โอเคนั้นจบไปตัดไปเรื่องนั้น
ครับ
แล้วเรื่อง
เรื่องอะไรอีกอะ
ก็บอกว่าแล้วเรื่องนั้นตัดไป
แล้วมีเรื่อง
ก็ถึงบอกไอ้สองกลุ่มนี้มาเข้ามายุ่งผมไม่ยุ่ง
มันไม่ได้อยู่ในกิจกรรมเรา
ก็จะอยู่หรือไม่อยู่ผมบอกแล้วผมไม่ทำงานร่วมกับเขา
หมายถึงทีมไหนกับทีมไหนครับ
ก็ ต้องให้บอกชื่ออีกเปล่า
ต้องชัดเจนครับ
ก็ทีมอะไรทีม
ครับแล้วก็
ก็ทีมไม่แปะ นั่นแหละ
เขาไม่ได้อยู่ในโปรแกรม
มันจะอยู่โปรแกรมถ้าเบื่อการทำงานร่วมกิจกรรมจะอยู่โปรแกรมหรือไม่ผมไม่อยากเสียเวลาด้วย
ครับ
ผมบอกเลยแล้วตอนนี้ผมก็บอกผู้ปกครองผมแจ้งไว้ยกเลิกหมดมูหมด ไม่เอา
คือตกประเด็นแล้วนะไม่ใช่ประเด็นเพราะที่ผมเก็บสมาชิกไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ โอเคนั่นก็จบไปถ้าผมรับทราบแล้วถ้าผมคุณจะเก็บไม่เกี่ยวกับทีนี้ใช่ไหมไอ้นั่นแฟนคลับ
ครับ ครับเพราะว่าเด็กนี้ผมไม่เก็บอยู่แล้ว
โอเคแฟนคลับนั่นไม่เกี่ยว
ครับ
กับทางนี้
ครับ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ถ้าเบื่อสองกลุ่มนี้มาด้วยผมไม่ร่วมด้วย
คือ
คือว่าถึงเขาจะมา
ที่ผม ผมจัดให้เขาลง 11 โมงถึงเที่ยง
คุณจะยังไงก็ช่างผมบอกว่าถ้าเผื่อเขามาจะนอกโปรแกรมนะโปรแกรมถ้าเผื่อเขามาอยู่ในโครงการนี้ผมไม่ยุ่ง
นอกโปรแกรม
ใครจะทำอะไรช่างผมบอกแล้วไม่ยุ่งไม่ร่วมด้วย
ครับ
นะ เพราะนั้น
แล้วของ Thai-Japan ด้วยหรือว่ายังไง
ก็ของผมนี่ไงไทยญี่ปุ่นนี่เอาเรื่องของคุณไปคุยกับเขาเองเขาจะเอาหรือไม่เอามันเรื่องของเขา
ครับ
เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ ผมบอกนะผมไม่ยุ่งนะ
ครับ
ก็อย่างวันนั้นผมก็บอกคุณแล้วผมไม่ยุ่งคุณเชิญไปคุยกับเขาได้เลย
ครับ
พรุ่งนี้ผมไม่มีคุณแทนออกไปเลย นะไม่มีไม่ร่วมเพราะผมบอกแล้วพฤติกรรมอย่างนี้ ผมไม่ร่วมนะครับ
ไม่ผมจะได้ชี้แจงถูกว่าเหตุผลที่เสาสุนันท์กับ Thai-Japan ถอนเพราะอะไร
คุณบอกเขาเลยของผมอย่างนี้แต่ของเขาคุณไปคุยกับเขาว่าเพราะอะไรเหตุอะไร
แค่นั้นเอง ครับ ครับ ครับ
ก็โอเคในเมื่อถ้าเผื่อคุณแบบว่าในกิจกรรมนั้นใน G4 คุณไม่เกี่ยวว่าไอ้แฟนคลับ600หรืออะไรเนี่ยโอเคไม่เกี่ยวก็จบ
ครับ ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวของคุณอยู่แล้วครับ
อ้าวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็จบไม่เป็นไรผมก็ไม่ เอาของโครงการไอ้นี่ของคุณมายุ่งเกี่ยวกันนี้แต่ทีนี้ผมบอกเลยว่าที่คุณไปประชุมนั่นถ้าเกิดสองกลุ่มนี้มันจะเป็นอยู่ในวันเดียวกันหรือคนละวันหรืออะไร
ครับ
ผมก็บอกแล้วผมไม่ร่วมด้วยผมไม่เอาด้วยนะแค่นี้
ครับ ผมก็จะได้เข้าใจตามนั้น
โอเคนะครับ
ทีนี้ก็ ผมขอเคลียร์นิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันจะมีผู้ปกครองผมเนี่ยเข้าใจว่าผมไม่เก็บเด็กสมาชิกเด็กนะ
โอเค โอเค
ซึ่งผมบอกแล้วว่าเอกสารผมจัดให้2ชุด
อือ
เตรียมที่จะอธิบายให้กับผู้ควบคุมทีมใน การประชุมวันนั้นบังเอิญว่าผมแจกเอกสารไปแล้วเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
วงแตกก่อน
อืม
จริงๆแล้วผมตั้งใจว่าจะอธิบายว่าสมาชิกที่ศูนย์จะได้สิทธิ์อะไรสมาชิกจากข้างนอกเขาจะเข้ามาร่วมเขาจะต้องเข้ามาด้วยระเบียบอะไร
อืม
ซึ่งมันข้อผิดพลาดของผมก็คือทำเอกสารทั้งสองเนี่ยให้กับโค้ชทุกคนแต่พอทุกคน แยกย้ายกันไปปุ๊บมันจะมีเอกสารอยู่ชุดหนึ่งที่ผมระบุว่าสมาชิกข้างนอกจะต้อง เป็นสมาชิก G-Folk ก่อนซึ่งเสียค่าเป็นสมาชิก600 บาทต่อปี
อืม
แล้วก็มี เวลาเข้าไปใช้สนาม Panda FC เพื่อผมจะได้คัดทีมที่เข้ามาร่วมโดยที่ไม่มีปัญหา แต่ตรงเนี้ยพอหลายๆคนไม่ได้ฟังรายละเอียดเอาเอกสารระเบียบการอันนั้นมาเนี่ยแล้วก็มาหาว่าผมมาเก็บตังค์เด็กในนี้ ซึ่งผมมาแก้ต่างก่อนว่าอันนั้นไม่ใช่
โอเคก็บอกเรื่องนั้นก็จบไปแล้วไงเพราะว่าไว้พฤติกรรมอย่างนั้นหรือไอ้หรือว่าเอกสารอย่างนั้น
ครับ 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 ครับ
ผมก็ไม่ได้ได้มาพอดีทางนู้นก็ยื่นมาให้ผมบอกถ้าเผื่อมันเป็นอย่างนี้ผมบอกผมไม่สนใจ
ครับ
ว่าคุณจะทำอะไรกิจกรรมอะไรผมไม่ไปร่วมด้วยผมไม่เอาด้วย
ครับ ครับ
แล้วผมก็บอกคุณแล้วว่าวันนั้นถ้าเผื่อมีบุคคลสองกลุ่มนี้เข้ามา
ครับ
ถึงเขาจะได้ยินหรือเขาไม่ได้ยินผมไม่สนผมไม่ร่วมด้วยใช่ไหมฮะผมบอกเลยแต่ไอ้เรื่องของคุณ
ครับ ครับ
นี่ในเมื่อผมเอกสารอย่างนั้นผมบอกว่าถ้าคุณบอกไอ้อย่างนั้นไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ผมจะได้บอกว่าผู้ปกครองเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมจะนัดคุยกันทีว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะคุยผู้ปกครองอีกทีว่าพรุ่งนี้นะเราจะไม่มีการแข่งขันไอ้รายการนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะผมได้พูดกันแล้วว่าไม่มีแต่วันนี้ผมจะอธิบายให้ชัดเจนอีกว่าพรุ่งนี้เราไม่มีแน่นอน
ครับ
เพราะผมได้พูดกับคุณตอนนี้ว่าผมไม่เราไม่ร่วมด้วย
ครับ
นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องโครงการหรือระเบียบระหว่าง
ถ้าอย่างนั้นผมก็สบายใจละเพราะว่าถ้าไม่งั้นผมแย่เลยนะ
ที่นี่กับที่โน้น โอเค จบ ใช่เพราะนี่ไง
เพราะงั้นผมแย่เลยนะ
คุณอย่าลืมดิ คุณอย่าลืมคุณมาพูดกับผมแต่โดยที่คุณไม่มีเอกสารชุดนั้นมาให้ผมดูแต่แล้วผมมาได้รับอย่างนี้ผมก็
ครับ ครับ ไม่ผมแจกให้ทุกทีมตัวแทนที่ส่งไปผมให้ทุกทีมแต่ไม่มีใครนั่งฟังผม
ไม่คุณไม่ได้แจกวันนั้นใช่ไหม
แจกครับผมแจกตัวแทนหมดทุกคนแต่ไม่มีใครมานั่งฟังผม
ก็ใช่ทีนี้ฉบับเข้าใจยังทีนี้ผมบอกว่าถ้าเบื่อผมบอกแล้วไงโอเคเรื่องนี้ปิดไป
ครับ ครับ
ยกเลิกไป
ครับ
ปิดไปคือว่าไม่เกี่ยวกับคุณแต่ผมก็บอกแล้วผมไม่ร่วมด้วยก็เพราะอะไร ไม่ใช่เกี่ยวเรื่องของคุณ นะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
อันนี้ที่ผมตามมาผมสบายใจแล้วได้เคลียร์ตรงนี้
โอเคก็คุณก็สบายใจผมก็บอกแล้วไง
เพราะว่าผมต้องมีการบอกสมาชิกที่ร่วมกิจกรรมแล้วก็มีการรายงานข้างบนด้วยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างเพราะว่าไม่งั้น
ผม ใช่
ผมเสียเลยนะ
มันก็นี่ไงผมถึงบอกว่าอะไรกันผมถึงบอกโอเคผมไม่ยุ่งดีกว่าผมไม่ร่วมเลยผมบอกถ้าเกิดมานั่งอย่างวันนั้นผมพอยิ่งมาเห็นวันนี้ผมก็บอกผมบอกก่อนที่ว่าผมจะเห็นไอ้นั่นคุยอีกใช่ไหม
ครับ ครับ
ก่อนที่ผมเห็นไอ้ระเบียบนี้ที่หลังนะ
ครับ
ระเบียบที่ผมได้มาวันนั้นนะผมมาเห็นที่หลังที่ผมบอกคุณที่วันนั้นนะ คุยกันตอนนั้นนะผมบอกคุณก่อนแล้วผมไม่ร่วมด้วยนะ
ครับ ครับ
แต่ผมไอ้เนี่ยผมมาเห็นที่หลังผมยิ่งมาเห็นที่หลังนี่ผมเอ๊ะ มันยังไงกันแน่ผมก็บอกโอเคนะหยุดหมดเลย ทุกอย่าง พวกคนโตหรือเด็ก VIP ผมก็บอกหยุดเลยน้องหยุดตอนนี้หยุดไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเคลื่อนตัวไม่ต้องทำอะไรเด็ดขาดไม่ต้องทำอะไรเลยผมก็บอก นะ
ตอนนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของอาจารย์
ใช่
ทีนี้ก็คือเด็กกลุ่มนี้ผมยังให้โอกาสนะถ้าเดือนหน้าหรือว่าถ้าอาจารย์เปลี่ยนใจตัดสินใจจะเข้าร่วม ผมก็มีโอกาสเดือนหน้าคือผมจะหา8ทีม ถ้าสมาชิกสนใจผมยังให้โอกาสอยู่
ก็โอเคก็ผมบอกแล้วไงไอ้ยังไงช่างเดี๋ยวผมต้องคุยเดี๋ยววันนี้ผมก็บอกว่าผู้ปกครองเนี่ยผมก็ต้องคุยกับผู้ปกครอง
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้ถ้าคุยกันวันนี้บอกว่า ต่อวันนี้เราจะทำอะไรต้องให้รู้กันหมดนะไม่ใช่ผมมาตัดสินใจคนเดียว มันไม่ใช่
ครับ
ผมก็ต้องคุยกันว่า มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โครงการมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ต้องคุยกันใช่ไหม
ครับ
ก็ผมก็บอกให้ฟังเข้าใจ
ครั้งนี้ผมแก้ปัญหาของผมในเรื่องของการจัดกิจกรรม
ให้มูฟนั่นไปเรื่องนั้นไปไม่เกี่ยวกันเรื่องนี้ของคุณทำไป
โอเคเดือนพรุ่งนี้จะมีอาจารย์หรือไม่มีผมไม่เป็นไรผมจัดกิจกรรมผมไปแต่เดือนหน้าผมเริ่มเข้าเก็บแต้มถ้าอาจารย์คุยกับสมาชิกปรับความเข้าใจกันได้
อืมอืมอืม อืม อืม
นะครับว่ากิจกรรมนี้อยากจะให้เด็กๆร่วม
อืม
ผมยินดีให้โอกาส
อืม
ทีมสอบสวน Thai-Japan เข้าร่วมอีกเพราะว่า ผมมองดูแล้วว่ากิจกรรมนี้ผมต้องการมุ่งเน้นไปที่เด็กเพราะฉะนั้นผมถึงมาแก้ข่าวเลยว่าถ้าจะมาหาผลประโยชน์กับเด็กไม่ใช่ผม
ผมก็ยื่นนโยบายทาง กับคุณไปแล้ว
ก็ให้อาจารย์พิจารณา
ก็ ก็เนี่ยโอ
ครับผม
เค
ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของอาจารย์อีกทีหนึ่ง
นะ ใช่นะเขาก็ว่าถ้าเบื่อเรื่องนั้นมันจบไปด้วยอย่างนั้นก็ผมก็โอเค
โอเคครับ ครับ
นะถือว่า ผมก็บอกว่าอย่างบอกว่าไอ้เรื่องนั้นมันเป็นปัญหา
ครับ
เรื่องของคุณ ใช่ไหมเพราะ
คนละส่วนกัน
คนละส่วนกันแต่ไอ้เรื่องนี้ผมก็บอกว่าถ้าเผื่อมีอย่างนี้
ครับ ครับ
จะเป็นในโปรแกรมหรือนอกโปรแกรมหรือในเวลาหรือนอกเวลาเรื่องของคุณผมบอกแล้วไงผมไม่ร่วม นะครับส่วนทางนู้น
สบายใจแล้ว
เขาจะยังไง เขาโตแล้วเนี่ยผมจะไปห้ามเขาได้ไหมเพราะปกติอย่างที่เขาบอกว่า เขาก็ไม่พอใจคุณที่ไปด่ากรรมการเอ้ยคุณไปว่ากรรมการหรือคุณจัดกรรมการไม่พอใช่ไหม ใช่ไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผมด่า
ไม่ใช่อย่าไปพูดอย่าไปพูด
ไม่ ใช่ผมไม่ได้ด่า
ฟังดิฟังให้ดี
กรรมการของผม
ใช่ไหมก็เออถึงบอกว่า ดีไม่ดีไม่ดีอะไรเนี่ยเขาบอกคุณก็ดูใช้ดุลพินิจเอง
ครับ
ว่าเขาเป็นคนยังไงก็ผมก็บอกเขาแล้วคุณจะส่งก็เรื่องของคุณ
ครับ
คุณจะไม่ส่งก็เรื่องของคุณคุณจะทำอะไรเรื่องของคุณคุณโตแล้วแต่ผมบอกผมไม่ร่วมด้วยผมบอกคำพูดคำเดียวกับคุณ
ครับ ครับ
นะครับ
คือผมงงผมได้ข่าวผมงงผมก็เลยมาคุยกับอาจารย์เพราะ
ว่า นั่นแหละ
อันนี้แหละคือที่ผมอยาก จะมาเคลียร์กับอาจารย์ตรงนี้
ไม่ใช่ไงเข้าใจยังอ่ะ
ครับ
เราคุยกันอย่างนั้นทางนู้นแล้วเอาสองคนนู้นมาร่วมแล้วพอหลังกลับมาปุ๊บผมมาเจออย่างนี้ได้ยิ่งผมก็เลยยิ่งบอกว่าไม่อยากร่วมเลย เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมที่ผมไปเจอที่นั่งประชุมกันนะผมไปเห็นบุคคลสองกลุ่มนี้
ครับ
แล้วกลับมานี่ยิ่งผมไม่เห็นไอ้ระเบียบอย่างนั้นนะผมก็โอ้ยิ่ง ผมก็บอกผม
ผมมาเคลียร์ในส่วนของผมส่วนตัวอย่างอื่นไม่เกี่ยวกับผมละ
ไม่ยุ่ง โอเคจบละ โอเค
ขอบคุณมากครับอาจารย์
นะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ก็ไปคุยกัน
โอเคครับ
ดีๆนะ
ได้ครับผม
ครับแล้วเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้ปกครองผมอีกทีนึง
ก็ ได้ครับ ได้ข้อสรุปแล้วก็เป็นเรื่องของ ตอนแรกก็มีการเข้าใจผิดในเรื่องของเอกสาร นะครับ อ่านให้ฟังหน่อยไหมกี่นาทีแล้วเนี่ย
9แล้วครับ
9แล้วเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน
โอเคครับ
ในเรื่องของรายละเอียดนะครับเดี๋ยวก็เราคุยกับ Thai-Japan อีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวนี้ต้องนักการทูตแล้วครับต้อง
<chuckles>
เดินไปคุยทีละคนรวมกลุ่มกันไม่ได้ครับวงแตก
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ